นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ฟาดกลับหลังมีประเด็นขัดแย้งตำแหน่งประธานสภาลั่นอุตส่าห์เตือนเรื่องดีลลับแต่โดนหาว่ายุแยงอาตมาเตือนโยมแล้วเรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสที่ประชาชนคนไทยจับตามองกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับประเด็นการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกประธานสภาและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ยิ่งปะทุหนักขึ้นไปอีกเพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบหก ที่ผ่านมาเกิดกระแสดราม่าหลังนายอดิศร สส เพื่อไทยแบบบัญชีรายชื่อพาดพิงพรรคก้าวไกลปมตำแหน่งประธานสภาโดยในวันเดียวกันนั้นพรรคเพื่อไทยนำโดยชลน่านสีแก้วพร้อมด้วยสสเพื่อไทยไปรายงานตัวที่สภาซึ่งนายอดิศร บุคคลที่นักข่าวจับตามองร่วมกันสัมภาษณ์โดยอดิศรยังยืนยันคำเดิมว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของเพื่อไทยไม่ควรยกให้ก้าวไกลก่อนจะกล่าวคำขอโทษในเวลาต่อมาและเผยว่าอยากให้การจัดตั้งรัฐบาลผสมจบสิ้นโดยเร็วเพื่อประชาชนและประเทศจะได้เดินหน้าต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสิบหก ทางด้านนายชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าตนยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อยุติเรื่องตำแหน่ง ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะระมัดระวังไม่ให้ปัญหาบานปลายจนเป็นความขัดแย้งและจะหารือโดยคำนึงถึงความรู้สึกของทุกฝ่ายโดยเฉพาะประชาชนรองลงมาคือสส พรรคและสุดท้ายคือพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเชื่อว่าเมื่อพรรคมีมติออกมาแล้วสสทุกคนจะเคารพมติพรรค ชูวิทย์ถามกลับทำไมไม่เชื่อดีลลับเรื่องของเก้าอี้ประธานสภาจึงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลเสร็จ สิ้นแต่ถึงแม้จะต้องรอดูความคืบหน้าหรือแนวโน้มต่อไปทางด้านชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นักแฉตัวพ่อก็ไม่ขออยู่เฉยเพราะในช่วงก่อนหน้านี้ชูวิทย์เคยออกมาโพสต์ถึงเรื่องดีลลับ แต่นะตอนนั้นโดนกระแสตีกลับหนักมากเพราะในบางมุมประชาชนนั้นมองว่านี่อาจจะเป็นการยุยงปลุกปั่นล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบหก ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็ได้โพสต์อีกครั้งโดยระบุข้อความว่ารักหรือลวงแรกๆไม่มีใครเชื่อดีลลับแต่ตอนนี้ภาพขยายรายการหักเหลี่ยม ตำแหน่งประธานสภาเริ่มชัดวลีเด็ดของพลพรรคเพื่อไทยต้องไม่ยอมให้พระบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาส ล้มข้อตกลงยกเก้าอี้ประธานสภาให้พรรคส้มออกอาการตีรวนคุมเสียงไม่ได้ประสานเสียงนักการเมืองลายครามประธานสภาเป็นของทุกพรรคออกแนวเทศนาปริญญาธรรมเก้าประโยคการเมืองให้เณรใหม่ฟังที่ไหนได้มวยล้มต้มคนดูนี่แค่สารตั้งต้นเริ่มทำงานสวนทางภาพกอดคอถ่ายรูปจะรักกันตลอดไป ทำชื่นมื่นหลอกเด็กไอ้ผมอุตส่าห์เตือนดันมาบอกให้ระวังผมยุแยงเลยปล่อยให้ดูกันเอาเองแค่วันโหวตประธานสภาก็จะได้เห็นเหลี่ยมสภาแล้วโหวตลับไม่รู้ใครโหวตให้ใครอ้างเป็นสิทธิของสสแต่ละคนบังคับกันไม่ได้นับถอยหลังหนึ่งอาทิตย์ก่อนโหวตประธานสภาดีลลับหรือดีลรักอย่า ช็อกก็แล้วกันอาตมาเตือนโยมไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว